นั้นแดงกว่าใคร
อันนี้อันนี้ปากค่ะ อันนี้ปากแล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วน้องเล่นขนาดนี้ micellar มันจะเช็ดออกเหรอ
ไม่มีทางหรอก
นี่
มามันแน่นมาก
ที่จะไม่ออก เอ อ
มันแน่นฉีชิงนะ
PERTH PERTH ชอบลายหนวดพี่มากเลยอ่ะพี่รู้เลยนะ
เพราะว่าผม
เพราะว่าสอบรอบแล้ว
หนวดผมยังไม่แข็งเท่าพี่เลยครับ
มันมีความเหมือนเฮ้ยได้สักครับเข้าใจไหมมันมีความในแง่นั้น
อ่ะ เช็ดมือก่อนนะคะโอเค
โอเคครับ
อ่ะ พร้อมที่จะดูใบหน้าผลงานศิลปะของ
ผมเชื่อว่ามันดีครับจากจากแบบ
ตัวเองหรือยัง
ความรู้สึก
ถามถาม ถามฉันด้วยไหมพร้อมไหม
อุ๊ย เขาบอกว่ามีทาลิปด้วย
โอ้ยมีด้วย
เฮ้ย
เอาแล้วแทงฟันแน่มั่นใจ
ทำเป็นเล่น
อ่ะซ้ายหรือขวาจ๊ะ
เอาขวาครับ
อุ้ยนุดนุด
เออสี
นุดนุด
เขาเรียกว่าสีธรรมชาติ
ใช่เพราะทุกอย่างธรรมชาติ
เป็นสีเขียวก็คือเขียวใบไม้
เข้ากับใบไม้ข้างๆเธอเลย
เธอฉันจะไปอยู่ป่าแล้วนะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้พี่เปิดให้
ถ้าเสร็จแล้วอะ
เปิดใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม ไปเลยจ้า
เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นนูดไม่ใช่หรอ
นูดพี่ดูยังไงมันไม่นูดเหรอ
ได้ค่ะฉันไม่กลัวอยู่แล้ว
อ่าหูน้องจุ่มแบบ
เราต้องเอาช้ำๆให้
นั่น
PERTH PERTH กรมศิลป์นะเนี่ย PERTH ขุดมาเลยอ่ะ
อ่าถูกไหม อ่าโอเคอ่าพี่ guideline ให้ว่าสีธรรมชาติจริงๆเอออ่าอ่าอ่า
มาเลยค่ะ อันนี้คางค่ะคาง
อ่าเลยอ่าลากไปค่ะ
ถูกไหมครับพี่
อืม
ลากขวาหน่อยอ่าเออเฮ้ยสวยนะ
อืมมาขวา
เนี่ยคือมันเป็นเทรนด์ที่ไอเนี้ยเออเขาแบบเป็นนักร้องเกาหลีเราแต่งแบบนี้ไง ใช่มันจะ
ใช่เขาเรียกว่าปาก ombre
ombre lip
ombre แบบว่า ombre ไปหรือเปล่า
เฮ้ยพี่เลือดฝาดเลยนะ
มันไม่ได้เลือดบาดเลือดกบฝากเลยค่ะคุณแม่ มันคือยังไงอ่ะ
อ่ะพี่ว่าทั่วแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่เก็บให้เดี๋ยวพี่เก็บให้
โอเค
ฉันบอกเลยนะ
เพิร์ด
top spender ก็สู้ฉันไม่ได้แหละวันเนี้ยฉันบอกว่ากลายผู้โชคดีที่จะเออพอแต่งหน้า
ตอนนี้หัวใจขึ้นเพราะอะไรนะหัวใจขึ้นเพราะว่าสงสารน้อยหนึ่ง
เฮ้ยกดหัวใจให้เราก็ได้นะเว้ยถ้าเกิดว่ากลัวเราลบไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อกันเย่ไปแบบว่านอนกอดแล้วแบบอธิษฐานให้เราลบออกเว้ยแก
เออ อ่ะ PERTH พร้อมจะดูผลงานของตัวเองไหมยังคะ
พร้อมครับเชื่อว่าจะดีฮะ
เชื่อจะดีคะหนึ่งสองสามค่ะสวยค่ะ
พี่ PERTH พี่ PERTH สมมุติพี่ PERTH มีแฟนนะพี่ PERTH แต่งหน้าให้แฟนแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ธรรมชาติไหม
ธรรมชาติมาก
เห็นไหม
ธรรมชาติมากคือสีที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพวกดอกกุหลาบ
ใช่
อ่า
สีนี้คือ
สีแก้มมาจากขวดฝาไมเซล่า
ใช่เป็นแบบว่านกแก้ว
นี่ก็เป็น ต้นไม้เลย
ใช
อ่าต้นไม้สีออกฟ้าๆหน่อยก็จะมาจากฝาไมเซล่าสีแบบ
่ ดู เดี๋ยวหน้าฉันอุทยานแห่งชาติค่ะทำไมมันผิดเออมีทุกอย่างอยู่ในนั้นนะคะ
ฟ้า ไม่ใช่ เธอคิดว่าจะ micellar ของเราจะเช็ดออกไหม
ออกแล้วครับ
เฮ้ย
ระดับกันนิเย่ไมเซล่า
โอ้ยแต่ว่า พี่ก่อน
เดี๋ยว
เพราะจะ
เดี๋ยว เพิร์ธเพิร์ธจะ
เพราะจะ
PERTH ถึงขั้นแบบว่าตะลึงงานแบบหงายหลังไปเลยอ่ะ
เออตะลึงไปเลยตะลึงแล้วแบบว่าไม่ไหวจริงอ่ะ
ระดับกันนิเย่ไมเซล่า
อ่ะ ใช่เนี่ย
ได้เธอใช้สูตรไหนครับ
ผมใช้สูตรสีชมพูครับ
เฮ้ยทุกคนผิวแพ้ง่าย
ใช่เป็นคนผิวแพ้ง่ายแบบโดนอะไรก็จะเป็นแบบเรียกว่าบอบบางฮะ
อ๋อบอกไป
ใช่
ที่ที่หน้าแดงนี่คือ
ดูหน้าอึ้งไปเลย
ไม่คือที่หน้าเป็นแบบนี้เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
เขินผู้ชายเพราะว่า PERTH อยู่ข้างๆไงปกติผิวแล้วก็เป็นธรรมดาแต่พอเราเช็ดมาเฮ้ยมันแดงอยู่ภายในเพราะมันเขินนะคุณผู้ชมนึกออกไหมล่ะ
อ่า อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ใช่เนืองอ่ะอ่ะ
อ่าในระหว่างนี้น้อง
นี่
PERTH แบบลองเหยาะให้คุณน้อยอีกสัก
โอเคได้ครับ
อีกสักสูตรหนึ่งก็ได้ค่ะ
หนึ่ง เออสักสูตรหนึ่งเอาสูตร
อีกสักสูตรหนึ่ง
สูตรอะไรก็ได้จะ
สีชมพูของน้อง PERTH ก็ได้
ชมพูก็ได้จะอะไรก็ได้เลยอะค่ะ
ชมพูไหม
อุ๊ยแต่นี้คือแบบเวลาเช็ดแล้วคือไม่ไม่แทบไม่ต้องออกแรงเยอะเลยเนาะ
ไม่แสบด้วยนะนี่บอก
ใช่เพราะบางทีแบบเราใช้
จริง
cleanser บางทีแบบบางตัวที่เอาไม่ออกก็คือไม่ออกเลยเนาะ
อืม มันก็ต้องถูใช่
อืมมันต้อง
กว่า
ไหม
แบบถูเนาะ
ใช่ครับกว่าจะใช้ออกทีก็ครึ่งชั่วโมงนะ
อันนี้อันนี้สีอะไรอะคะ
อ่ะ
อันนี้สีชมพูครับ
ต้องอ่อนโยนใช่ไหมคะ
สูตรอ่อนโยนฮะ เหมาะกับคนผิวแพ้ง่าย
ได้เลยค่ะ
เออ
นะ
อ่าเดี๋ยวจะเช็ดแบบอ่อนโยนนะ
เออนี่แคปเลยนะ
เออนี่ไง
นี่ไหม น้องเออฉันถือแล้วฉันหน้าใหญ่กว่าคนเยอะกว่าน้องเขามากเลยอ่ะฉัน
อืม
กล้อง
ไม่ถือละ
กล้องไม่ต้องจับฉันมากนะคะเพราะว่าเออเดี๋ยวฉันจะเริ่มหน้าสดแล้วนะคะ
อ่า ก็คือจะบอกเลยว่าอ่ะอย่างเงี้ย PERTH เป็นผู้ชายอย่างเงี้ย
ครับผม
การล้างหน้าที่มันยุ่งยากเราแบบก็ไม่ enjoy ถูกไหม
ใช่อย่างผม เป็นผู้ชายด้วยแล้วแบบบางทีเรากลับมาจากทำงานแบบนี้ครับมันเหนื่อยมาก
อ่า อยากนอนแล้ว
เออแบบอยากนอนแล้วแบบก่อนที่จะมาเจอ
เออ
Garnier Micellar
หน้าอีกฝั่งหนึ่งให้น้องดู
Before after ครับ PERTH
อุ้ยสวยเหมือนเดิม
เอ้ย
เอ้ ย
เกินไปอ่ะเออ
PERTH แฟนคลับ PERTH ไม่ธรรมดาจริงนะ
จริง
มีเขาเก่งไหม
เขาเก่งมาก ใช่แต่ละคนแบบเก่งและน่ารักด้วย
โอ้
อุ้ย
ยแต่ละคนย้ำแต่ละคนเก่งและน่ารักด้วย
แฟนคลับผม ใช่
นี่เอาฝากอะไรถึงแฟนคลับนิดนึงได้ไหมระหว่างที่เรากำลังประกาศผู้โชคดี
ครับผมก็ทุกคนน่ารักอะ
แล้ว PERTH ก็เล่นเป็นไมค์กัน
<laughs> เนาะ
เออ
ครับก็น่ารักมากทุกคนแบบ น่ารักมากๆครับในหลาย ๆ ครั้งอย่างช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน เราก็จะได้เอ่อส่งข้อความกันที่แบบใกล้ชิดที่สุดก็คือ
อืม
Twitter
ครับผม
ซึ่งทุกคนก็แบบมี
อืม
mention เข้ามาเนี่ยมันทำให้เราแบบอุ่นใจนะที่ยังมีทุกคนอยู่ข้างเรานะครับ
ฉันจะไปสมัครบ้านแฟนของ PERTH แล้ว
นี่
ฉันจะไปทิ้งหรอก
สวยเนาะ
ว่าไม่ต้องชมพี่
เอ้ยอุ้ย
ไอ้
อุ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วอะแย่งกันแล้วอะ
แย่งกันไปเลยสองฝั่งแย่งกันเลย
แย่งกันแล้วอ่ะไม่แต่ลืมไปว่าเออหน้าอย่างนี้ไม่น่าจะแย่งได้
เออนี่ แคปนี่นะคะแคปไปเลยแล้วก็ติดแฮชแท็กกันไปเลยก็นี่ my slashes art bar dry PERTH นะคะ
ครับผม อย่าลืมแฮชแท็กด้วย
เอาเป็นภาษาไทยหรือ
เอาไป
เสือ จริงๆเอ่อแฟนพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนเขาเรียกผมเป็นเสือฮะแล้วอย่าง
จริงอ่ะ
ใช่หัวใจดำเนี่ยผมก็จะใช้ในตามโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
อ๋อเป็นแบบอีโมคอนใช่ไหม
Instagram Twitter อะไรพวกนี้ที่จะใช้เป็นหัวใจดำฮะ
อืม ก็เลยเป็นเสือดำ
อืม
เสือดำ
เออเรียกเสือดำได้ไหม
เสือดำได้หมดเลยพี่
ได้ใช่ไหม
น่ารัก
Black Panther ต่างๆ
ผมผมไม่ดำนะครับ
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ไปสองไม่ถูกเลย
เช็ดแบบ
เพราะว่า
micellar ไงเราจะได้หน้าแบบ
<laughs>
อ๋อหน้าสว่างกระจ่างใส
สว่างกระจ่างใส ในแง่นั้นเว้ย
ก็คือสามารถ twist ได้ในวันหนึ่งแบบเอ้ยไปมหาลัยอาจจะอย่างนี้แต่ว่า
ใช
เอ่
วันนี้ต้องมาแบบ
อ
meeting กับ PERTH หน้าดีไปเล
ปึ๊บ
เอ
ยเออดี
อนะคะ อ่าใครที่แบบว่าอยากได้หมวกนะคะอย่าลืมเป็นซื้อให้ครบเอ้ยไม่ซื้อเยอะๆจะได้เป็น
จ้ะ
top spender นะคะแล้วก็ใครที่แคปรูปนะคะไปแบบว่าโพสต์ที่ไหนใน
ครับผม
Twitter อะไรเงี้ย
แฮชแท็ก
ติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ Garnier Micellar เช็ดสะอาดบาดใจ PERTH นะคะ
บาดใจเลยบาดใจ
ใช่ค่ะ
ขอที่หนึ่งในทวิตเตอร์หน่อยดีมีฮะขอแบบว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยเลยเลย
เอาเอา PERTH อ้อนหน่อย PERTH อ้อนหน่อยสักนิดนึง
ครับก็ ขอเทรนอันดับหนึ่งนะครับ
อุ้ย
นี่ แน่
คือได้ได้แล้วแหละได้แล้วแหละ
ใช่ผมทำงานกับ Lazada หลายรอบมาก แล้วก็
นั่น
อืม
มีเรามาช็อปจริงๆ เพราะว่ามีของหลายๆอย่างที่มันแบบเกี่ยวกับผู้ชายด้วยผมก็มีเก็บคูปองมีใช้บ้างแบบนี้บ้างครับ
อืม นี่นักช็อปตัว
สนุกอะ
เฮ้ย
จริงนะ
นักช็อปมากแม่ผมนี่ก็คือแบบ
แล้วเวลาซื้อ
ของมาส่งนี่ก็คือเต็มบ้านเลย
กดกิ่งแล้วกดกิ่งแล้วมันจะมีมาอีกแล้วนะคะ
กดกิ่งแล้ว
โอ้ย
ว้า
ล้านแล้วจ้า
อุ้ยร้านแล้ว
ล้านแล้วจ้า
เฮ้ยจะลำโชว์ เฮ้ยเราจะลำโชว์
โอ้ยล้านแล้วคุณผู้ชมตื่นเต้นมากอ่ะหนึ่งล้านหัวใจแล้วนะคะ
อ่านี่ไหน กันนะคะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้คือก็ยังไม่ต้องหยุดกดนะคะกดกันมาได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าด้วยความที่น่ารักนะคะได้หนึ่งล้านหัวใจแล้วก็มี
กดได้อีก นะคะ อ่ะ อุ้ยแรงมากได้คำผู้โชคดีแล้ว
เร็วมาก
เร็วมาก
เร็วมากใช่
ฉันขอปรบมือให้บ้านเพิร์นะคะเก่งมาก
ฉลาดที่สุดนะอันนี้
พี่สารภาพเลยว่าเป็นแฟนคลับที่ตอบไวที่สุดตั้งแต่พี่ทำรายการ
น่ารักมาก
จริง เลิศมากนะคะ
ถูกต้องก็คือข้อที่
ใช้ก่อนล้างหน้าด้วยโฟมครับ
เอ
อ่า
ใครมาใช้หลังล้างหน้าด้วยโฟมใช้ทำไมนะคะให้ใช้ก่อน
ใช่
ใช่ไหมเราก็สามารถแบบว่าหน้าแห้งๆนี่แหละเนอะแล้วเราก็เช็ด micellar ไปเลยแล้วเราก็
ล้างหน้าด้วยโฟม ใช่เลย
อ่า
ไปล้างหน้าด้วยโฟมตามปกติ
อ่าฮะอ่ะ
จ้า
เพิร์เซนสังหนึ่งแมทแล้ววาดจะวาดรูปอะไรดีคะสำหรับการดูช่วยคุณวิมแล้ว
อืม หัวใจดำดีไหมฮะ
เอ
เออเอาหัวใจดำหัว
อ
หัวใจด
เขาเป็นเสือดำนะเขาต้องหัวใจดำ
ใจดำ อ่ะระหว่างที่ PERTH กำลังเซ็นนะคะข้อที่สองนะคะเพราะว่า
ข้อที่สอง อ่าได้ค่ะ
ำอ่าอ่า
เนี่ยเพิร์เริ่มพูดเหมือนน้อยหนึ่งแล้ว
เพิร์ดเพิร์ด PERTH ใบ้จริงด้วยอ่ะคุณผู้ชม
เพิร์เริ่มพูดเหมือนน้อยหนึ่งแล้ว
เพิร์ดแบบว่าเพิร์ดเริ่มเฮ้ย
เมื่อกี้บ้าจริงๆนะ
PERTH ทันแล้วอ่ะ
อ่า
เออน้องเออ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 เฮ้ยเขาตอบ
รถอ่ะ PERTH เก่ง เออ
อุ้ยเร็วมาก
มาแล้วเร็วมากโอ้ยคนนี้ชื่อคนนี้อ่านง่ายนะคะที่ฉันอ่านได้
อุ้ยตอบแล้วเหรอ อุ้ยตายแล้วเก่งมากเลยค่ะ สีเหลืองๆนะคะที่อยู่ในตัวสูตรที่เป็นสำหรับ
อุ้ย
makeup waterproof อันนี้นะคะคืออะไรคะพี่
ค่ะ นั่นคือ
PERTH
อากินโอ้ย <laughs> ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นฮะนี่
เออ
ตาตาตาเราเรา
เออ
นี่ครับ
ตกงานกันแล้วล่ะ
พี่แชมป์พี่ไม่มีงานแล้วนะ
อากินโอ้ย
เราตกงานแล้วล่ะ
ขอขออีกทีเพื่อให้แฟนคลับได้แคปเป็นวิดีโอขนาด จี ไอ เอฟนะคะไปเริ่มห้าสี่สามสองคำตอบคือ
เออเออเออ
อากินโอ้ย
และผู้โชคดีนะคะคือคุณอยากล้วงน้อง PERTH หน่อย
ล้วง
ล้วงอะไรครับ
เขาเรียกว่าล้วง
ล้วงความลั
อ๋
ล้วงความ
บเออแบบอยากล้วงความลับน้อง
อ
PERTH นิดนึงเพราะว่า
ครับผม
จิตใจจิตใจหายวาบ
ก่อนที่เราจะไปถึงล้านห้าดวงเนี่ยจะให้น้องร้องเพลงเนี่ยเฮ้ยเราต้องรู้สิว่าเราต้องแบบสเปคน้องเขามันมีอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อ่า
คือมีคนฝากคำถามพี่มา
ครับผม
ว่าสเปคสาวๆของเธอเนี่ยมันยังไงนะ
จริงๆผมชอบ คนที่นิสัยดีครับ
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
แบบ ใช่อุ๊ยนิสัยดีนะเนี่ย
นิสัยดีนะ
<laughs> แบบคุย
ฮัลโหลแม่ค่ะเดี๋ยวไปปล่อยปลาเลยค่ะแล้วก็
โอ้โห ดีกว่าฉันอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมาเหมาปลาหมดหมดตลาดเลยโอเคค่ะ
เอาไปปล่อย
กินค่ะ
เห็นไหมเริ่มติดเชื้อความตลกไปแล้ว
นิสัยดีแล้วให้ต่อนะ
ไม่ไงอีกคะ
ครับผมก็ ชอบแบบ ผู้หญิงที่นิสัยดีแบบไม่จำกัดหน้าตาเลยว่าจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับ
น้องน้องบอกว่าผู้หญิงด้วย เฮ้ยยังไงวะ ยังไงวะกดแล้วอ่ะ
<laughs>
อ้าวนี่เขาเขาเผยสเปคกว้างๆมาแล้วนะ
เอ
ครับผม
อ่ะแล้วอีกแล้วมีอะไร
อ
แล้วก็เป็นคนที่
อีกไหมคะ อะไรคะ
ทางบ้านรีบบอกเลยค่ะ PERTH เรานิสัยดีมาก คุณ
คุณเป็นอะไรคะ
พีทีที่เอามาจากเบนรัก PERTH มาก
แน
โอ้
เฮ้ย่
ย สุดๆการโต๊ะนี้
<laughs> ครับผม
เธอเปียฉันน่ะอ่ะต่อเลยค่ะ
อ่ะไงอีกคะ
แล้วก็คนชอบคนที่ดูแลตัวเองด้วย ใช่ อ๋อนี่ออก
ออกกำลังกาย
ฮัลโหลแม่แม่เดี๋ยวไปออกกำลังกาย
อ๋อออกกำลัง
เอาอีกแล้วมาเล่นแม่อีกแล้ว
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจองคอร์สสปาเลยเพราะชอบดูแลตัวเองมากโอเค ได้เลยค่ะนี่
ฮัลโหลแม่พรุ่งนี้ขอค่ะหมอศัลยกรรมเลยหนูจะทำดูแลตัวเองหนูจะทำคอร์สผิวหน้ามันไม่มีมือถือนะเอานี่ฮัลโหลใจลอย
อ๋อหนูเป็นผู้หญิงนะคะแม่หนูเป็นผู้หญิง เอาไปลงไวเลสเหรอ
ฮัลโหลลอย
ครับผม
เอออ้าวจริงเหรอคะ
ชอบคนดูแลตัวเองเหรอคะ
ใช่ฮะ
ขอสำลีได้ไหมคะ
เฮ้ยคือยังไง
เพราะว่าดิฉันจะใช้ micellar เช็ดปากของตัวเอง
อุ้ยดูดูเป็นผู้หญิงดูแลตัวเองนะฮะ
อุ้ยแล้วฉันไม่ได้ไม่เหลืออะไรบนหน้าแล้วว่ามันเช็ดไปแล้วว่า
บ้า พี่ขอเฉลยนะว่าน้อยหนึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่น้อยหนึ่งหน้าสดออกรายการ
ครับผม
ใช่จริงอันนี้คือแบบว่าเนี่ยเราดูคือคนไม่แต่งหน้าเลยแต่ว่าเอ๊ะมาจากไหนว่างงเห็นไหม คือแบบสีแบบน่าจะผิวแบบเซลล์ผิวที่ตายแหละอะไรอย่างเงี้ย
เพอใช้ไม่บ่อยดูน้องน้องเพอเขาใช้บ่อยหน้าเขาใส
ครับผม
ฉันปวดหัวแล้วเนี่ย
นี่ลิป
นี่แต่ฉันขอเช็ดปากก่อนเพราะว่าน้องเขาชอบผู้หญิงดูแลตัวเองไง
อ่าดูแลตัวเองให้ดูหน่อยสิ
อ่า
ฉันจะใช้สีเหลือง
เพราะว่าอะไรสีเหลืองมันทำไม
อะไรนะสีอะไรกัน มีไอเอออยล์ น้องเกลียดปากมาก
ปวดหัวว่ะเพิร์ด
วิธีการใช้นะคะก็อุ้ยนี่แค่แตะไปนะ
อุ้ย
เออ
อุ้ยน้องจะรู้เลยว่าสีปากฉันคล้ำมากจริง
โป๊ะ
แปะเอาไว้คือใครที่แบบว่ามีแบบลิปสติกที่มีความติดทนมากหรือว่าพวกอายไลเนอร์มาสคาร่าที่กันน้ำนะคะก็แปะไว้แป๊บนึงแล้วก็ แบบปาดออกเบาๆมันก็ออกนะคะ
อืม
อืม
อืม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 
แบบ
ล้านห้าแล้ว
เธอออกมาเป็นรูปปากเลย
เออเห็นไหมมันเป็นเรื่องที่ดี
อือหือ
ไม่อยากให้เพอดูใกล้เลยเห็นเบสเซลปากที่แตกออกมา
มาก เออมันเป็นเรื่องที่ดีมากก็คือคุณปาล็อกต้าเช็ดเสร็จปุ๊บล้านห้าเลยลดมากนะคะ เห็นไหม
ถือว่าเราเล่นกันดีนะคะนี่เช็ดออกหมดเลยแล้วก็จริงๆ
happy
ครับผม
อยากเช็ดไหมอ่ะพี่ตาให้ดูแต่ว่ากลัวน้องตกใจ อย่าเลยดีกว่านะคะ
เออนะ
อุ้ยครบล้านห้าแล้ว
นิเย่ไมเซล่าเช็ดสะอาดบาดใจ PERTH ครับ
เอ้ย
อ่า
ต้องเป็นรูปแบบ
บาดใจเพิร์ธครับนี่
เฮ้ย แต่ PERTH บาดใจพี่เว้ย แค่นี้แหละ
โอ้
อ่า
เออ ห้องสตูนิ่
เฮ้ยอยากอยาก
เงียบเลย
อยากยิงมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเฮ้ยผิดจังหวะนิดหน่อยอ่ะโอเค
งไปเลยอ่ะ น้องบอกอยากกีตาร์ฟาดมากเมื่อกี้
เออวันนี้ก็สนุกมากนะคะเป็นไง
ครับผม
มาค่ะ
บ้างคะ PERTH วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ครับก่อนอื่นเลยอยากจะขอบคุณทางการนิเย่ครับแล้วก็ Lazada ด้วยครับที่เรียกผมมาไลฟ์ครับแล้วก็ดีใจมากที่ได้เอ่อมาร่วมงานกับพี่ต้ากับพี่น้อยหนึ่งด้วยใช่ แล้วได้มีความรู้มากขึ้นเลยนะเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าต้องเช็ดเครื่องสำอางยังไงอะไรบ้างแล้วเพิ่งได้รู้ว่าการนิเย่ไมเซล่าเนี่ยเขาเช็ดสะอาดล้ำลึกมากๆไม่ว่า
อ่า
ใช
จะผิวส่ภาพไหนเอาอยู่แน่นอนครับ
จร
ใ
ิ
จะ
ง
ช่
ผิวแพ้ง่ายเป็นสิวผิวมันทุกอย่างมีตอบโจทย์จะแต่งหน้าหนักหน้าเบาคือครบ
อ่า ใช่ครับ ครบ
ทุกอย่าง
อืม
อยู่แน่นอน
แล้วก็อย่าลืมนะคะกิจกรรม Top Spender ทั้งหลายแล้วก็ส่วนลดต่างๆวันนี้บอกไม่ได้มีอาการเออโอกาสแบบนี้เห็นไหมคุณร้องเพลงไม่ได้แค่ชื่อต้นยังผิดเลย
อือฮึ
โอกาสแบบนี้มันมีบ่อย
ครับผม
ใช
ๆต้องรีบจับตัวนะคะ
่
อือฮึ
นะคะ
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้เอ่อ PERTH ฝากผลงานดีกว่าว่าเออถ้าใครที่อยากจะ
ครับผม
เออพี่รอติดตามแล้วเนี่ยเร็ว
ติดตาม PERTH เนี่ยสามารถแบบว่ามีผลงานอะไรในอนาคตบ้างคะ
ได้ครับก็ตอนนี้มีบังเอิญรักครับที่กำลังจะ on air ครับในช่วงน่าจะปลายปีนี้แล้วครับน่าจะสิงหาถึงพฤศจิกายนครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์ต่างๆครับที่ยังบอกไม่ได้แต่เริ่มมีหลุดออกมานิดๆแล้วฮะก็
ค่ะ
อุ้ยแทมแทม
ให้ไปไปไปลุ้นกันใช่ครับรับร
แทมแทม
ไปเต้นอ่ะ
ลองมีมาอีกแน่นอนฮะ
แล้วก็แน่นอนว่า ไอ จี เออ Instagram ของน้องก็ติดตามได้
ครับผม
Facebook อะไรอย่างนี้ไหมคะ
มี Instagram กับ Twitter ครับ
เอ้ยอ่ะ
ค่ะ
ใช่
ฝากค่ะฝากค่ะแล้วขายของค่ะ
Instagram Perth พี พี อี ครับ Twitter Perth พี พี อี เหมือนกันครับก็อยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูวันนี้แล้วก็สนับสนุนทั้งผมแล้วก็การนิเย่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าฉันเป็นแฟนคลับคือรันรวยแล้ว
ใช่นะคะอ่ะโอเคก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของน้อง
อ่า
PERTH กันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามแบบข่าวสารของการนิเย่แล้วก็ Lazada อะไรอย่างนี้ด้วย เพราะว่า
ครับผม
โปรโมชั่นอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆ แล้วก็มีความแบบว่าอ่ะกิจกรรมพิเศษแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆนานๆท
ไม่แน่นะคราวหน้าเพิร์ทอาจจะมาแบบ
ี
เอ๊ะแชทมาให้ดูเลยเปล่านะ
อ่า
เอ
เอ
อในแง่นั้นนะคะ
อ จะไปรู้ นะคะก็ฝากการนิเย่ด้วย
อ่ะวันนี้ ใช่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ฝากผลงานพวกเราด้วยก็ได้ ถ้ารักรักเราอะไรเรานะคะ
อ่า
อ่ะ
เออ
ทีนี้พี่อยากฟังเพลงเพิ่มได้ไหมเออนิดนึงนะ
เอาท่อนฮุกตะกี้ใช่ไหมครับอ๋อโอเคฮะ
เดี๋ยวว่าบอกว่าท่อนฮุกอีกนิดนึงคือน้องร้องเอ๊ะ
อาจจะเริ่มตั้งแต่แรกก็ได้
นิดไปปะ
เอาแต่เอาได้ฮะ
พี่ติ
นิดไปเปล่า
<laughs> โอเค
ได้ค่ะ จะทำหน้าที่เป็นไม้แทน
อ๋อ
มาตามด้วยเสียงเพลงของน้องเพิร์ทนะคะ
When you before could look in the eye, you just like the angel. Your skin make me cry. You fall like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You so fucking special. But I'm a cream. I'm a little. What the hell I'm doing here? I don't belong here. I don't belong here.
และวันนี้นะคะเราทั้งสามคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณ